รักฉันมั่นคงนะ ตอบตรงว่ารักจริง นะ รัก เธอไม่ยอมลดละ เธอเล่าจ้าไม่รักได้ไง แค่บ่นคิดถึงสักคำอะใจดำไปทำไม วันไหนได้ไปเที่ยวกันขอ ดู <laughs> ริ้วรอยของประสบการณ์ ยับยุยี่หมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวภาพขึ้นทั้งหันไปเศร้าเจ๊ก ยังบ่ทันกินข้าวเลยบิจอม คือพากันซาแท้ บ่ทันแล้วจะค้นอยู่ โอ้ย เมบึงแล้วแล้วตั้งหกโมงแลงแล้วเนี่ยดอกทานตะวันบานเพอเวออยู่เทิงหัวแล้ว
แต่ว่าไอ้ตับแตกจากตาเฮามาผู้ใดแล้วหังบ่ทันแล้ว
บักนั้นมันโจทย์ยาก <laughs> หมอนั่นมันโจทย์ยาก แอดมินมาบ่มื้อนี้แอดมินมาบ่ เอาคือมีคลิปลงซุมื้อแต่บ่ได้มาคือมีหลายคนติ
เดี๋ยวเบิ่งชุดเปลี่ยนพระเอกเบียด
สุดใหม่ติ
ชุดเก่าห่อไว้รีบความมื้อนี้เอาไปซัก
ปาดเอาผ้าเช็ดตัวห่อไว้มันเป็นตาออกเฮ็ดแท้
พาเช็ดโต๊ะหอมกว่าพาเช็ดโต๊ะข่อย
โอ้มันใส่ผางสิมันจังสิบ่ขูดบ่ลูก บัดนี้เต้มันเก็บให้พ่อมันคือหยอก อันมอกไว้ใส่กันอาญาอยู่มือใดก็ได้ <laughs> แต่งหน้าติละ
ครับแต่งหน้า
เอาแต่ง
เฮ้ยพ่ออย่ามาไกลเลยลุกหน้าลุกให้เงย
<laughs>
เอาตั้งที่ตัวนอนเอาขึ้น
คอยจับคอยบ่ายมันแน่หนาเฮาน่ะ
มันพ่อตูนที่เนี่ย
เออ
เป้าผมกันได้ตอนนั้น
เอาแต่งแต่ง โป๊เข้าไป
โบกเข้าไปเลย
อืม ดังเสริมไปนี่
เจ็ดละครับ อยากเห็นไหมอยู่
อืม เขาบอกว่าทำจมูกต้องทำอ้วนๆเหมือนในเบนเนี่ย จมูกรับทรัพย์
ใหญ่ก็นี่อยู่เอา
แก้มรับทรัพย์ ไอ้เบนเนี่ย
เอาตรงไป
ตรงนี้มันเป็นถุงเงินถุงทองเขาบอกจมูกนี่จมูกรับโชค <laughs> หมอท่านให้รับที แสดงว่าหมอผิดหมอท่ายผิดสัน
พ่อจะเห็นรูปเป็นเบาไป
ฮะ
รูปตัวเป็นเบาอ่ะ
โอ้ยมันก็มาอยู่นี่ตั้งแต่
ตอนเป็นเบาต้องมาเสียไปใส่บุลูกกัน
ที่แรก พูดหน่อยๆตอน มาน้ำยีน้ำนิ่ง
มีอีกแค่สองคนบ่ซื้อเขาโอน
อันย้ำขึ้นกูเห็นแต่อันบริวารนอนเฝ้าอยู่เจ้าของที่จะว่าไปหากินใส่ เห็นได้ยิเขาโอดเขาโอดมีความรักบ่ลูก มักไผเขาเลิกกันไปล่ะมักเขานั่น เขาเลิกกันไป เขาเคลียร์กับคนเก่าไป <laughs> เอาจากจังไหนมึงคือบอกเป็นตะคืดน้ำแท้ เออเอา แมนอยู่ โอ้พี่แหม่มเขามาแล้ว
สวัสดีครับ
เอาไก่สิฮอดไปละ
ไปหาเฮ็ดคลิปหาเดาหาอย่างโอ้ยทำทาเฮ็ดซื่อๆดิพี่แหม่ม พี่แหม่มเลยสิหัวใจวาย อย่าไปหาเฮ็ดแนวมันนั่นนั่น ทำทาเฮ็ดซื่อๆดินั่น ทำทาไปทำทามามันเลยสิเป็นอีหลีเด้ แม่บึงนี่เราทำทาเด้นี่ เราทำทาเป็นกระเทยซื่อๆเด้เรามีลูกมีเมียเด้ เราเฮ็ด เราเฮ็ดคือซื่อๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาเรามันคืออีหลี เออ เรามีแต่ผู้สาวได้มีบึงอ่ะ แต่งเถาเบนพ่ออยากเห็นสูตรแต่งหน้า
ตรวจงานแบบละเอียดแห้งเลยนะ
<laughs> ไล่ดังติละ
ดังแบบ
เออ อย่าเฮ็ดเข้มหลายเด้อมันสิคือมาพ่อใหญ่พง ค่อยๆต้วยแล้วมันเลอะมันสิคือมาพ่อใหญ่พงเด้กูจะบ่มาพ่อใหญ่พง อันนั้นคิ้วติ อืม
แล้วมีคนคิวอยู่แล้วไหมก็มันก็บ่ยาก
ตาจังไหนมันคือตาลูกเก๊กแท้
พี่ยาว่าจะไปให้ตายอยู่พ่อ
อย่าระวังเด้อเฮ็ดตามันแก่ยากเด้ลูกต้องหาหมอชัวร์ๆเลย พ่อก็เฮ็ดมาแล้วนี่ เฮ็ดคือจังเป็นธรรมชาติบ่คือบ่
พ่ออยากติดเทรนด์ไหม
แต่กี้มันตูบ แม่น เอาแขวแขวพ่อบ่ดีเด้หมายถึงที่มันนี่คืออุดไว้แต่ว่าหาปีมันต้องไปเปลี่ยนบัดนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นวีเนียเลย
ก็ตาพอดี
บ่ทันได้ใส่อันนั้นแท้อยู่วันที่หกจังสิใส่อันนี้เขาใส่สำรอง เขาเอาแขวมา
เขาบ่ฮอดเขาบ่ถึง
โอ้อันนี้ท่าตาติบัดนี้เขียนคิ้วแล้วมาท่าตา อืม พ่ออยากเบิ่งสูตรความรอของแต่ละคนสนอง อืมตาลบในเนาะล่ะเนาะ รอผู้ใดมาอยู่ใจกันลอยรอเหมือน อืม พ่อสิมาถ่าเศร้าเช็ค ก็เลยบ่ลงไหล เลยบ่ลงไหลเลยเบา เขาโอ๊ตมึงมาเป็นแต่ลำบากครับเทลา เขาให้มึงมือละเท่าไหร่ เขาให้มือละเท่าไหร่ลูก เฮ็ดด้วยความรักติ โอ้ยจังสิล่ะคันเฮาฮักเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็บ่คิดเรื่องเงินเรื่องทองดอก เฮ็ดจังไดก็บ่เมื่อยเขาใส่หัวถลำตำตีนไป เออนอนโคจองงองอยู่กูว่า อัน ลูกพี่มันไปใส่สนมมิตรลูกน้องนอนเฝ้าบอลสองคนเลยสูดึกมาสูบ่พากันอยู่จักคนนี่ กูย่างกายมาสู่มือกูบ่เห็น แต่งแม่ลาเบี้ยนแต่งแม่ลูก แต่งให้พ่อเบิ่งแหน่ อะไรนะ มาอยู่ใจเกินร้อยไม่อยากกลับบ้านเลยใช่ไหม ว่ามันบอกสิละหลายคนแล้ว <laughs> มองสิละหลายคนแล้ว เออ มักหักหัวหน้าหักวงหรือว่าหักคนในวง รวมรวม เอาไม่มาแม่ใช่หรอพี่พิษ ครับผม หาแนวเว้าน้ำเด็กหน่อยไปสลับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สถานลั่นเพลินลั่นบุญครับมื้อนี้กับงานสำคัญของวัดบ้านโจดนะครับทั้งคณะกรรมการคณะกรรมการวัดคณะกรรมการชุมชนเพิ่นได้เมตตาให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชในงานสำคัญในมื้อนี้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงพ้นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องมีหมอแคนแฟนหมอลำจากไกลจากไกลโดยเฉพาะนักแสวงบุญที่เดินทางมารวมบุญรวมกุศลกับทั้งวัดเบิ่งกันนะลูกงานเอียงเบน เบิ่งในกลุ่มแน่ไอ้นนทรง วันนี้นะครับบัตรผ่านประตูเท่าใดเกาะพี่พิษ หนึ่งร้อยบาทถือว่าพี่น้องเฮาได้มารวมบุญรวมกุศลแล้วก็ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้อนรับสิ่งดีๆกับปีใหม่ที่สิมาฮอดนะครับหนึ่งร้อยบาทที่พี่น้องผ่านประตูเข้ามาผู้ใดมาฮอดแล้วนะครับประชาสัมพันธ์ซอยกันเอิ้นพี่เอิ้นน้องเข้ามาหลายๆครับวันนี้กับการแสดงเต็มวงเต็มรูปแบบของลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยสมโภชงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดบ้านโจดงานเฮามีหลายคืนนะครับมื้อนี้เป็นนาทีของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสมากราบรับใส่มาทำการแสดงครับ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านพระอาจารย์นะครับพระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปผู้มีเมตตาสูงนะครับได้ เมตตาลูกหลานมาทำการแสดงแล้วก็เบิ่งแย่งเป็นอย่างดีตั้งแต่วินาทีแรกที่มาหอดมาถึงนะครับคณะกรรมการวัดทุกทุกท่านมาเป็นเทือที่สองที่สามแล้วสำหรับพี่น้องบ้านโจทย์ของเฮานะครับมาแต่ละเทือกับพยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงอยู่เสมอเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งการแสดงใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับให้การสนับสนุนกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยมืออื่นก็ไปกันต่ออำเภอปักธงชัย นะครับวัดเขาพระยาปราบช่วงนี้อยู่ในเขตจังหวัดโคราชของเฮานี่ก็หลายงานวังสัปดาห์ที่แล้วก็มาหาพี่น้องชาวสูงเนินนะครับในงานงิ้วนะฮะงานประจำปีทางอำเภอสูงเนินพี่น้องก็เป็นกำลังใจกันหลายเมื่อนี้ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งครับปีที่ผ่านมามาหาพี่น้องพี่น้องก็มากันหลายครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าสิได้รับกำลังใจจากพี่จากน้องเต็มสนามเต็มหน้าเวทีคือเก่า แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์บอสแคร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดผู้เคยใส่เคยหาหรือเป็น เอฟ ซี แฟนคลับใจเกินร้อยมีบูธกิจกรรมบอสแคร์อยู่ที่หน้าเวทีนะครับน้องคนิ่งศิริการหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อาร์ตอัธชัยนะครับแชมพูออร์แกนิกนะครับออร์แกนิกพลัสสูตรแก้ผมร่วงอยู่ที่หน้าเวทีนะครับแล้วก็ยาสีฟันสูตรสมุนไพรสูตรออร์แกนิกก็มาแล้วนะครับครีมอาบน้ำก็มาแล้วนะครับซึ่งสูตร ครีมอาบน้ำนะครับเดี๋ยวมีครีมอาบน้ำสูตรออร์แกนิกนะฮะน่าสิประมาณกลางเดือนมกราคมก็คงสิได้มาฝากพี่ฝากน้องแต่ว่าวันนี้นะครับมีครีมอาบน้ำดีราสกินแล้วก็แชมพูสูตรออร์แกนิกพัทแชมพูสูตรเคราตินแล้วก็ทรีทเมนต์สูตรเคราตินเข้มข้นนะครับพร้อมทั้งยาสีฟันบอสแคร์นะครับทุกๆผลิตภัณฑ์ของบอสแคร์สินค้าดีมีคุณภาพพี่น้องใส่บดียินดีขึ้นเงินนะครับหรือพี่น้องมือนี้เอาไปทดลองใส่ก่อนนะครับคันถืออกถือใจใส่แล้วดีนะครับใช้แล้วถูกใจนะครับใส่แล้วเขาเอื่นว่า ประทับใจพี่น้องสั่งได้ทางเพจบอสแค่นะครับสั่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับขันมันตอบโจทย์ครับสินค้าของบอสแค่ตอบโจทย์พี่พี่น้องๆนะมื้อนี้เอาไปทดลองก่อนก็ได้นะครับในราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่หน้าเวทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาต sound check นะฮะเดี๋ยวจักน้อยสักครู่นะครับกสิงดใส่เสียงทางด้านเวทีไว้เพื่อสิให้ทางกองในการทางวัดเป็นในประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องครับ เมื่อไรจะรักฉันสักทีนะ ฉันอยาก เอาถือให้อ้ายเนี่ยล่ะอ้ายสิ